การขึ้นเนินเนี่ยถ้าเราแม่นจังหวะคลัตช์จับแล้วต้องบอกเลยครับว่าง่ายมากผมก็ได้สรุปวิธีมาให้ทุกคน4วิธีครับ เราเริ่มกันเลยสำหรับวิธีแรก ถ้าสมมุติว่ามันพอที่จะเป็นไปได้นะครับเราจะหลีกเลี่ยงการหยุดบนเนินอันนี้ก็คือข้อแรกนะ เนี่ยครับเราจะหลีกเลี่ยงการหยุดบนเนินไปช้าๆคลอคลอเนี่ยไม่ต้องเหยียบคันเร่งมันก็ไปถ้าสมมุติว่ารถเรามีแรงบิดมากพอนะ เนี่ยเราจะหลีกเลี่ยงการหยุดบนเนิน หาจังหวะที่จะไปต่อเนื่องเราจะไม่เร่งขึ้นไปแล้วก็ไปจอดติดออกใหม่ครับอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคง่ายๆเลยหลีกเลี่ยงการจอดคาเนินหาจังหวะอย่างน้อยๆขอให้รถมันไหลคลอคลอคลานคลานไปเรื่อยๆได้ครับ เทคนิคต่อมาของการขึ้นเนินข้อที่2นั่นก็คือการออกตัวไปเลย คือถ้าสมมุติว่าเรามือใหม่เรามีวิธี play safe โดยที่รถไม่ไหลเหมือนกันนะทุกคนอาจจะไม่ต้องกลัวว่าจะต้องดึงเบรกมือทุกครั้งแล้วรถถึงไม่ไหลแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราหาจังหวะคลัตช์จับเจอเราเหยียบเบรกไว้ค่อยๆถอนคลัตช์ออกมาให้คลัตช์จับก่อนเติมคันเร่งไปก็ไปเหมือนกันรถไม่ไหลเลยหรือว่าถ้าท่านไหนที่แบบอยากออกตัวไปเลยเหยียบถอนคลัตช์ออกมาเหยียบคันเร่งออกตัวไปเลยอันนี้ก็อาจจะไหลนิดนึงนิดเดียวแต่ว่าไม่เยอะหรอกครับ มันก็สามารถไปได้เหมือนกันมาทุกคนลองดูครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆคลายคลัตช์ออกให้คลัตช์มันจับเริ่มจับก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถเติมคันเร่งได้หรือว่าถ้ารถมีกำลังแรงบิดเยอะๆเนี่ยมันไหลขึ้นไปต่อได้ มันไม่ได้ไหลถอยหลังครับทุกคนลองดูนี่ คลัตช์จับแล้วนะเห็นป่ะเสียงเครื่องเปลี่ยน อันนี้แบบนึง จับแล้ว ปล่อยเบรก ไม่ไหล คลัตช์จับแล้ว ถอนคลัตช์ออกนิดนึงเติมคันเร่ง ไป เห็นปะไม่ดับ ไม่ดับเลย หรือถ้าสมมุติว่ารถมีแรงบิดเยอะๆทุกคนดูนี่ครับ เนี่ยมันไปของมันเองเนี่ยไม่ได้เหยียบนะไม่ได้เหยียบเลยมันไปของมันเองก็คือมีแรงบิดค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้าเป็นรถเก๋งเบนซินอะไรอย่างนี้ครับ แรงบิดอาจจะไม่เพียงพอหรือว่าถ้าเนินชันกว่านี้ รถดีเซลก็อาจจะไม่เพียงพอเหมือนกันถ้าบรรทุกของหนักกว่านี้เนินชันกว่านี้ ก็จะไม่ค่อยมีใครใช้คลัตช์อย่างเดียวขึ้นเนินกันหรอกครับก็จะเนี่ยปล่อยคลัตช์ให้นิดนึงเริ่มสถานนิดนึงให้คลัตช์เริ่มจับเติมคันเร่งงืน เนี่ยครับ ก็จะขึ้นง่าย แต่ว่าถ้าท่านไหนที่แบบเซียน อยากออกเร็วๆไม่ได้อยากละเมียดละไมกับมันก็ทำได้ก็เหยียบออกบื้นไปเลย แต่ว่ารถมันอาจจะไหลถอยหลังนิดนึงทุกคนดูนี่ครับ เห็นปะ มันอาจจะไหลถอยหลังนิดนึงอาจจะต้องเติมคันเร่งหนักหน่อยอะไรเงี้ยครับอาจจะไม่ได้เหมาะกับมือใหม่ถ้าสมมุติว่ามือใหม่เนี่ยเราค่อยๆถอนคลัตช์ออกมา ให้ ตำแหน่งคลัตช์จับครับเหมือนเดิม ไป ง่ายไหม เทคนิคขึ้นเนินข้อที่3นั่นก็คือในเรื่องของเบรกมือ ก็มือใหม่หลายๆท่านอาจจะ ชอบใช้เบรกมือนะครับเพราะว่ามันชัวร์ดี วิธีใช้เบรกมือคืออะไรจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับการที่เราใช้เบรกเท้าเมื่อกี้แหละครับ ทำให้รถมัน คลัตช์จับก่อนแต่ว่าเบรกมือเนี่ยเราสามารถย้ายเท้ามาเหยียบคันเร่งให้ล้อมันจะหมุนละจะหมุนละจะหมุนละอะไรเงี้ยครับมันจะเปอร์เซ็นต์การดับมันจะน้อยลงความชัวร์มากขึ้นมาทุกคนลองดูนี่นะครับสมมติว่าผมขึ้นเนินมาละจังหวะนี้ต้องจอดละโอเคจอดเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกดึงเบรกมือถ้าสมมุติว่ามันแป๊บเดียวเราอาจจะกดปุ่มไว้ก็ได้แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันนานเนี่ยเราก็ดึงให้มันล็อกไปเลยวิธีออกตัวทำยังไงย้ายเท้าออกมาเนี่ยครับมันไม่ไหลหรอกเพราะว่าเราดึงเบรกมือไว้ ย้ายเท้าออกมาตอนนี้มือมาจับเบรกมือเริ่มที่จะออกตัวเริ่มที่จะออกตัวให้เนี่ยรถรู้สึกว่าเหมือนรถจะไปเหมือนรถจะไปเหมือนรถจะไปละพร้อมไปแล้วนะปลดเบรกมือลง ถอนคลัตช์ออกเนี่ยไปเลย อันนี้ครับก็สามารถทำได้ทำให้เราออกตัวได้ง่ายมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับเทคนิคขึ้นเนินข้อสุดท้ายนะครับข้อที่4นั่นก็คือในเรื่องของการคาคลัตช์ไว้ครับ มันก็ทำได้แต่ว่า ถ้าสมมุติว่าติดนานๆอันนี้ไม่แนะนำเพราะว่ามันจะมีการจับมันจะมีการเสียดสีกันตลอดเวลามันอาจจะทำให้คลัตช์ไหม้ได้ครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่านิดๆหน่อยๆเนี่ย พอทำได้ทุกคนลองดูนี่ครับสมมุติว่าเราขึ้นเนินมางืดอึ๊บ อู้รถติดละ อาจจะ ไม่ใช้เบรกเลยก็ได้นี่คอคอคลัตช์ไว้คอคอคลัตช์ไว้ เห็นปะ เนี่ยคอคอคลัตช์ไว้จะไปก็คลายคลัตช์ออกเติมคันเร่ง นี่ครับติดอีกละใช้คลัตช์อีกเนี่ย ใช้คลัตช์อีก ไป นี่ครับก็คือใช้คลัตช์ให้มันเริ่มจับ ให้ล้อมันไม่หมุนถอยหลังแต่ว่าก็ยังไม่มีแรงที่จะไปนะครับ อันนี้ก็สามารถ ใช้ได้แต่ว่า ถ้าจะแนะนำให้ใช้นะก็จะเป็นแนะนำที่แบบ เหมือนจะหยุดแล้วก็ไปเหมือนจะหยุดแล้วก็ไปจะหยุดแล้วก็ไปทำนองนี้จะไม่ได้หยุดนาน เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันทำนานเนี่ยก็คือตอนนี้มันเสียดสีกันตลอดเวลาเนี่ยมันก็ทำให้เปลืองคลัตช์ทำให้คลัตช์ไหม้ได้ครับมันจะอารมณ์ประมาณนี้ขึ้นไปแล้วหยุดโอเค ไปต่องืน หยุดอีกละ ไปต่องืนอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้จังหวะต่อเนื่องมากกว่าไม่ต้องมาเหยียบเบรกออกใหม่เหยียบเบรกออกใหม่อันนี้ครับก็คือการใช้คลัตช์คอไว้ เอาไปปรับใช้ให้เหมาะกับสถานการณ์ครับคือบางอย่างมันก็จะไม่ได้เหมาะกับสถานการณ์นั้นๆที่สุดมันอาจจะเป็นผลเสียถ้าสมมุติว่าเราใช้ไม่ถูกจังหวะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเอาไปปรับใช้ให้มันถูกต้องเนี่ยครับเป็นผลดีมากๆเลย